อ้าวแต่มันเที่ยงแล้วนี่ แต่มันเที่ยงแล้วนี่หว่าลงไลฟ์เลยก็ได้นะเนี่ย แต่มันเที่ยงแล้วอะลงไลฟ์เลยก็ได้นะ จะได้ไปหาอะไรกินด้วย หรือไม่ก็ไปนอนพักซะหน่อย ใช่กระจายผลไปเลยปลาหมึกบ้า อ๋อทีนี้ปลาหมึกกระจายผลเสร็จแล้วเราก็ลงสามเขาต่อ แล้วเราก็ ตอนแรกอะพี่คิดว่ามันไอ้นี่เว้ย ตอนแรกพี่คิดว่ามันมันมีตอนแรกมันมีอะไรแจ้งเตือน error error อะไรสักอย่างนึงแหละเตือนพี่อยู่ แต่พี่ไม่ได้หันไปมองไลฟ์ ว่ามันดับหรือเปล่า งั้นเดี๋ยวขึ้นไลฟ์รอบนี้มาอยู่อีกสักเท่าไหร่อ่ะ เอ้าไม่ได้อีกไม่มีตัว อยู่อีกสักแป๊บนึง ไม่นานมากไม่นานมากอยู่แต่อยู่อยู่ไม่นานมาก อยู่แบบไม่นานมากเท่าไหร่ มาสเตอร์หมดแล้ว ไม่ต้องปักละขี้เกียจปักละ ขี้เกียจปักแล้วโว้ย ปักไปสงสัยมีแค่ผมละมั้ง ไม่รู้สิ พี่ก็ไม่มั่นใจเลยอ่ะ ปิ้งมันโดนโดนดุมันก็ ไปแล้วอ่ะ ก็ให้ไปนั่งเล่นให้มันไปค้นหาทีมนั่งเล่นในเรื่องใหม่ ไม่โดนดุหรอก เพราะว่าพี่ก็ไม่ได้ดุอ่ะพี่ก็แค่บอกว่าหมูปิ้งให้ให้ช่วยลงได้ไหมคือช่วยอะไรให้พี่ช่วยอะไรลงทุกรอบพี่ลงผ่านไปแล้วอ่ะ อืม อะไรที่มันลงง่ายๆอ่ะมันควรลงด้วยตัวเองได้แล้ว เอ้ยมันไปก๊อปน้ำมาจากไหนวะน่ะ ฝนตกเหรอ ก็ไม่ตกนะ แมวน้ำทำอะไรได้อะพี่แมวน้ำเวลาขายไข่เวลาขายสัตว์แล้วมันจะมีโอกาสได้ไข่กลับคืนมา นี่ไงติดน้ำไป มดเขียว อะไรคือมดเขียว เฮ้ยน้ำน้ำมันน้ำอยู่อ๋อนี่ไงข้างบนอันนึงเก็บเลย ในนี้มีสตั๊กเก็บ ไม่เก็บ นี่ไง อย่าขอร้องมึงติดแค่สถานะเดียวก็พอห้ามติดสถานะเยอะกว่านั้น แม่งกระจายมั่วซั่วหมดตัวพ่นพิษพี่ไง อ๋อ
Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working,
ได้ไข่มาหนึ่งฟองได้เป็นบ้านเลย ไม่เห็นโชคดีเหมือนว่ารอบที่รอบรอบนั้นแล้ววะแบบว่าส่งแล้วได้ห้าฟองแล้วทีเล็กมึงไปไหนอ่ะ มันบั๊กแน่เลยเดี๋ยวออกเข้าใหม่สักรอบนึงดีกว่าวะ มันวิ่งไปฟาร์มคนอื่นแล้วแบบว่ากว่ามัน skill แม่งทำงานทุกๆสิบห้าวิแล้วแม่งแบบ เออเดินกว่าจะถึงเดินถึงบ้านกูออกเข้าใหม่เลยกว่าจะเดินถึงบ้านมึง อะไรก็ไม่รู้แม่งเดินฟาร์มคนอื่นมั่วซั่ว บั๊ก เป็นบั๊กที่แบบน่ารำคาญจัด
It's time to live, not die. Wish I could slow down time and just enjoy the climb.
เป็นบั๊กที่น่ารำคาญจัดเลยนะอ่ะมามึงจะบั๊กอีกไหม
Hey, I ain't never giving up. Yeah, I never give up. I got this,
แล้วกูก็เผลอเก็บบัวรดน้ำทิ้งไปด้วยนะ
on it, never off it. Got the block lit, I'm toxic, spitting logic, make 'em nauseous, honest. Can I stop this? Never cautious, drop it. I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it.
แล้วก็ ที เอ แต่เหลืออยู่แค่อ่ะหมดแล้วปะ หมดหรือยัง ที เอ หรือ ที อาร์ ไอ้ปืนดูดอะปืนโดดดูดอะ หมดแล้ว ไม่ไหว ก็ต้องไหวอ่ะ พี่บอกให้ค้นหาทีม พี่ไม่ได้ให้ไปลงคนเดียว ถ้ารู้ตัวว่าตัวไม่ไหวอ่ะ แค่กดค้นหาทีม มันจะไปยากอะไร เมื่อวานพี่ยังไปดูดชาวบ้านเขาเลยเวลสามสิบสี่สิบอ่ะ ไม่เห็นนะ เพราะฉะนั้นน่ะ ต้องไหวดิหมูปิ้ง มันไม่ได้ยากอ่ะ จริง ถึงบ้านแล้ว ยังไง เออ พี่จะเสียตังค์สักสองทีเพื่อหาเพื่อสุ่มหาแล้วก็ซื้อปืน มันคุ้มเหรอวะ ที่หลัง แต่ว่าตอนแรกแต้มไม่เยอะไง ไม่ได้ปั๊มแต้มไว้ตอนแรก ซื้อแต่ไข่อะดิ แซด อี นี่เท่าไหร่แปดแพ็ค ต้องรอสามเขาสักพักเลย เอ๊ะเดี๋ยวนะ สามเขามันเหลือสองตัวเองปะ มันก็เลยดูนาน มันเทรดสัตว์ไม่ได้ เขาปิดเทรดอยู่จ้า ถ้าจะอยากจะอยากจะแลกผลไม้แล้วก็มันเทรดไม่ได้ มันปิดเทรดอยู่ เทรดไม่ได้นะจ้า แพ็กกัน คือตอนนี้คือทุกคนที่จะหาตังค์เพิ่มคือไม่สามารถเทรดสัตว์ได้นะ ตอนนี้มันเป็นอะไรที่ลำบากหัวใจสุดๆ เออแอปเปิล แต่ถ้ากูกระหน่ำซื้อมึงเยอะๆอะยังไงกูก็ต้องได้มึงสักวันหนึ่งแหละ แต่แค่จะได้ช้าได้เร็วแค่นั้นเอง ข้าไม่รู้และข้าไม่สน และข้าก็ไม่ได้สนใจมันเป็นพิเศษด้วย แต่ก็ควรมีไว้ เอ้ย ไอ้บัฟนี้มันมันไม่ควรมีอยู่ในฟาร์มนะ เออทีเล็ก เออมึงไปกัดมาจากตรงไหนเนี่ย แล้วมึงไปกัดมามันก็ลบ ลบไปแล้ว โอเค ไอ้เหี้ย ห้าห้าขนมันอยู่ตรงเนี้ยหมดเลย เอ้ยสามอะไรอะผมติดคุกฮะเกิดอะไรขึ้น ติดคุกได้ยังไง เราสร้างคุกขึ้นมาเองเหรอ มูลเมลอนมันเวลามันโตแล้วมันอันแค่นี้เหรอวะ สวยมากสีเล็ก ไอ้ไอ้วินสตั๊กให้มาจากไหน อยากได้แมวมูนอยากได้แมวมูนจะได้ปั๊มแต้ม ไอ้บ้าเอ้ย ก็แบบกะว่าเล่นชิวๆก่อนน่ะเอ้ามึงปั๊มน้ำมาอีกแล้วไอ้เหี้ย เอามาทำไมเนี่ยน้ำเนี่ยมึงไปกัดมาจากผลไหนว่าอยากให้กูเห็นหน้านะไอ้เหี้ยเอ้ย คนไหนวะ นี่ไงผลนี้แน่นอนเมื่อกี้โดดไปเห็นอยู่ เนี่ยปุ๊บเรียบร้อยหาย หมดนะหมดนะโอเคเอ้ยเอ้ยมีมี โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วติดอีกแยะ เก็บให้หมดเลย เออ โอเคหมดปัญหาละ ลมมาอีกไอ้เหี้ยเอ้ย กูสลับฟาร์มละ สลับฟาร์มเลย แม่ง ขัดขวางกูดีนักสลับฟาร์มแม่งเลย นั่น แม่งยังกระจายสถานะไม่หยุด แล้วน้องคนนั้นเขาโดดโดดมาแล้วหาเขาหายไปไหนนะ อย่าบอกนะจังหวะที่เขากระโดดมาพี่สลับฟาร์ม ของทุกอย่างมาบรรจบกันและเขาก็เด้งออกหลุดออกจากเกมเรียบร้อย เนี่ย หญิงและหยาง สามเขามันไปชนไอ้ต้นนั้นทำไมวะเนี่ยกูเห็นนะเมื่อกี้ชนชนแล้วเด้งก็ขึ้นต้นเบลเลอร์เนี่ย อืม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 เดี๋ยวมันกระจายผลไม้ Too late now I remember we sing เดี๋ยวสัก ครึ่งชั่วโมงแล้วกันอีกสิบสิบกว่านาทีเดี๋ยวพี่ไปละ เพราะว่าเมื่อกี้มันก็ไลฟ์มันมาถึงเกือบสองชั่วโมงแล้วแหละแล้วมันหลุดไงอยู่ๆมันก็หลุดไปเลยอะพี่ก็งงเหมือนกัน แล้วสรุปมันได้คราฟของไหมเนี่ย ไอ ตัวเนี้ย เราได้คราฟมันใช้งานไหมเวลสี่สิบไปแล้วเหรอเฮ้ยนี่ไง เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่ช็อตอะแป๊บหนึ่ง อ๋อมันไม่ไม่ได้ช็อต ลำโพงมันช็อต กดปิดไปก็จบ นึกว่าไม่ช็อต เออผมติดคุก คุกอะไร เราแค่เรากำลังทำมาอยู่ไม่ใช่เหรอ เอ้ยแต่ถ้าเราทำตัวนี้ได้ ได้สักเท่าไหร่อ่ะแปดตัวตัวละเก้าเปอร์เซ็นต์หรือตัวละสิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็ชิวๆเลยนะ เมื่อไหร่ลมมันจะหมดไปวะ กูจะได้นั่งทำต่อเนี่ย เสียเวลา เสียเวลา เสียเวลาเข้าเป็นบ้าเลย
I don't get what I want, I get what I need. Every single day I'm heading off to my dream, and I get everything that I damn well please. I don't give a damn if you all listening to me, cause I run it. I'm the only one that really want it. I'm the only one that's really on it. I'm just being honest, I'm just doing everything I promise, cause I want it bad enough that I'ma make it as an artist. And I know I'm not the smartest, and I know I'm not the largest, but I promise you that I'ma be the one that worked the hardest, cause I promise you that I'm just getting started.
เอ้ ยเอ้ยหมดแล้ว
And I promise you that my skills are getting sharper, so I'ma get charted. Can't be guarded, nah, I'm the one to get retarded. Get the party started, yeah, get the party started, yeah, so let me get up on it, yeah. Bitch, you got me fucked up, I don't know what's up. Pour that shit in my cup, we bout to
เอ้ยจริงๆระวังไข่ไข่ไว้สักหน่อยก็ได้นะเพื่อเป็นการฟักไข่
We're sold out in front of a whole crowd. We lose control now. Take this shit too personally. Everybody got a
เอามีตั้งสิบสี่ฟองอะ
Everybody gotta be learning from me. Everybody wanna be working with me. And I feel like there's uncertainty and urgency to find out what you wanna be. But honestly, we change our minds constantly. So stop and breathe and find out who you wanna be.
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เอ้ยสถานะมึงเริ่มผิดๆแล้ว โอ้โหอะไรวะลมหมดไปมีลมมาเพิ่มอีกรอบนึงเฮียอะไรเนี่ย กวนตีนกูละ โอเคไม่มีนะอันใหม่ไม่มีไปออกออกเกมเข้าใหม่ขออนุญาต ลมหมดแล้วบอกพี่แล้วกัน เพิ่งสับเกมมาเมื่อกี้มัน โอ้ ลมหมดแล้วบอกไม่งั้นมันเข้าไปมันก็ติดลมเข้าไปแล้วมันก็ติดลมไม่หยุดเลยอะ แพ้ ผมกดหาทีมผมก็หาทีมแล้ว อันนี้อย่างงี้อย่างงี้นะหมูปิ้งนะหมูปิ้งฟังพี่นะ ไหนหมูปิ้งลองอธิบายซิว่าหมูปิ้งใช้ตัวอะไรบ้าง
Yeah, yeah.
พี่อาจจะแบบว่า
You, not for me. I don't give a fuck if you got
พี่อาจจะแบบ
degree. Did you learn anything?
พูดดีๆด้วยแบบโดยที่แบบ
two hundred grand later and we're not even working.
ว่า
Student loans
พี่จะแบบว่า
than what we're earning.
ไม่ใช่แบบเฮ้ยหมู
Best lesson I've learned is to keep
ปิ้งอย่างงี้ไม่ไม่ไม่หรอกหมูปิ้งลองอธิบายหมูปิ้งใช้ตัวอะไรบ้าง
working. Better take action or you end up serving. Yeah, that's a fact. So you better clean up your act. So you better grow yourself a stack and tell the world they can suck on that.
แต่อีกคนเขา
Your bags, you take a trip and don't relax. You hit the switch and
แต่อีกคนเขาเอาตัวแพ้ธาตุมา
make some racks. Don't hold back.
งั้นก็แสดงว่าก็หาไปเรื่อยๆแสดงว่าเราได้คนอ่อน
With the life you made,
เราได้ไอ้พวกอ่อน
to trade up, live the life you
มันไม่ได้เป็นความผิดที่เราถ้างั้นนะ
don't doubt. I could give
เพราะมันอ่อนเกินไป
just be your
ที่ไม่เหมาะที่จะมาร่วมทีมกับเรา
man, this life is a blur. Everyone's got an
ผมปิงต้องลอง search ใหม่ดู
prefer. Cause I'll give you one that's coming from an entrepreneur. Don't give up
มันอ่อนไปอ่ะนั่นน่ะ
it's what you deserve.
ถ้าบอกแล้วเขาตัวแพ้ธาตุมาอย่างน้อยต้องไม่แพ้ธาตุอ่ะแค่อย่างน้อยต้องไม่แพ้ธาตุก็พอ เข้าใจแหละ เอ้าไอ้เฮียโบรดน้ำก็ไม่มี กูแค่จะถอนต้นไม้ข้างบนน่ะ อ๋อกูมีนี่อยู่มั้งรู้สึกว่าจะมีอยู่นะ
Failure ain't an option, so I be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous. Cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me, failure ain't an option, so I be cautious. I hope that you're watching.
เออแล้วก็สรุปลมไปยังอ่ะลมหมดยัง พี่จะได้กลับเข้าไปในเซิร์ฟ
Because I want this, don't try to stop me now.
ลมหมดหรือยังหมดแล้วโอเคเดี๋ยวกลับเข้าไป น่าจะเสร็จแล้วไป หนวดดำซองกินูตัวเงิน ไอตัวที่อยู่ในเรื่องนารูโตะอ่ะเป็นธาตุม่วงลืม ลืมซื้อ อืม หนวดดำซองจินวูแล้วไหนตัวแอร์หมูปิ้งอ่ะ อุนคิโอล่าอะไรเงี้ย มันมีตัวแอร์ด้วยนะแล้วใครตีแอร์ทีเนี้ย ทีหมูปิ้งไม่มีตัวตีแอร์เลยนะ มันมีตัวตีแอร์ด้วยนะหมูปิ้ง ปิ้งไม่มีไม่มีตัวเคลียร์แอร์ให้เพื่อนเลยเหรอ แต่ทีมประมาณนั้นก็โอเคนะ ถ้าหมูปิ้งทำทรงจินวูไว้อ่ะงี้ทรงจินวูอีโวยัง เอาไปอ่ะ เอาไปอ่ะอีโวไหม ทรงจินวูอ่ะ ซาสึเกะ ไม่พี่ถามทรงจินวูอ่ะ หมูปิ้งบอกว่ามีทรงจินวูอ่ะ เอาไปอ่ะ อีโวหรือเปล่า ยัง เอาไปทำไม ชนะธาตุ ชนะธาตุ แต่ถ้าไม่อีโวมันก็เอาคุณคิโอล่าที่มันแบบเสมอธาตุไปยังจะดีกว่า มันเสมอปะวะ หรือมันแพ้ธาตุวะ น่าจะแพ้ปะวะ ใช่ไหม อ๋อ มันแพ้ธาตุด้วยว่ะ คุณคิโอล่า สีม่วงมันชนะ ชนะ ชนะเขียวปะ ใช่ไหม รู้สึกสีม่วงน่าจะชนะเขียว ใช่ปะ ถ้างั้นก็ต้องเป็นพวกแบบ หนวดขาวอะไรอย่างงี้แทนเหรอ มันธาตุเขียว อ่า ถ้างั้นก็ต้องเป็นหนวดขาว แต่ถ้าเป็นหนวดขาวมันก็ไม่ตีแอร์อีก อ๋อ ลิงเนี่ย เออ ใช้ลิงได้หมูปิ้ง ไอ้ลิงไงลิงอ่ะ แบบธาตุเขียว อ่าฮะ ก็นั่นไง ก็ใช้ลิงไง ธาตุน้ำ อย่างน้อยไม่ ไม่ ไม่แพ้ธาตุ ก็อุนคิโอล่าเราเอาไปไม่ได้อ่ะ บวกกับหมูปิ้งก็ไม่มีตัวตีแอร์ด้วยอ่ะ ลิงแพ้ ลิงมันธาตุน้ำไม่ใช่เหรอ map มันธาตุเขียว อ๋อ map มันธาตุเขียว งั้นก็อุนคิโอล่าถูกแล้ว ถ้างั้นน่ะ ถ้า map มันธาตุเขียว อุนคิโอล่าถูกแล้ว เอาอุนคิโอล่าไปแหละ เสมอธาตุ อ่า เดี๋ยวผมต้องไปแล้ว พี่ไลฟ์ตอนเย็นไหม ไลฟ์นะ แต่ว่าพี่อาจจะแบบวันนี้อาจจะแบบไม่ได้มาอยู่แบบ รอ รอเหมือนกับเรา เหมือนรอบที่แล้วเลย เดี๋ยวลองไปนั่งเล่นกับเพื่อนดูไง แบบนัดเพื่อนมาอยู่ในเซิร์ฟเดียวกันอะไรเงี้ย แต่ก็ไลฟ์แหละ แต่ก็ไลฟ์แหละ อืม แต่อาจจะเข้าสองเซิร์ฟก็ได้ จะได้แบบชิวๆ อืม ถ้าลิงแพ้ก็นั่นแหละ อุนคิโอล่าถูกแล้วหมูปิ้ง เห็นบอกอุนคิโอล่ามันแพ้ธาตุ พี่ก็เลยงงไง ว่าสรุปดันมันธาตุอะไร มันเสมอธาตุไงอุนคิโอล่า เขียวเขียวเจอกัน ใช้ได้
Drop the world, Lil Wayne. Yeah,
ไม่เป็นไร อะไรอะทำไมพี่ไม่ใช่ใช้บัคไข่ไว้ไว้ล่ะ บางทีมันก็ติดบางทีมันก็ไม่ติดน่ะ พี่ก็เลยฟักอย่างนี้แม่งเลย
Shit like a saint. Yeah, I'm sick of hearing complaints. Yeah, if you want something like fame,
รู้อยู่ แต่ว่ามันต้องรอ มันต้องเวลาฟาร์มฟาร์มสองมันต้องเยอะกว่าฝักกว่าไข่ ไข่มันถึงจะฟักทันที
yeah, but I'ma keep doing my thing.
น่าจะรอบแรกเพราะว่าพี่ทำบั๊กลิงติดด้วยมั้ง มันก็เลยไม่ยอมสว่างให้พี่ เออ มันก็เลยไม่ยอมสว่างให้พี่ เพราะตอนเนี้ยไอทีเล็กที่มันกัดทุกๆสิบห้าวิไง มันก็เลยแบบบักบักอยู่
When I start, I can't stop. Hit 'em with the sawed off till they fucking back off. Get 'em in a headlock. Now I'm seeing red dog. I just wanna get loud for a minute. Hit 'em sharp for a minute. Go all out to my limits. Get a knack, get a digit sold out. Every ticket, no drought. Man, I'm swimming, I'll drown when I'm in it. Cause I'm bound to have a vision, be hope on a mission. So you better listen. I'ma end up winning every game, every inning, every word that I'm spinning. Finally got 'em all living every dream, every image. They can see it now and get it. This is just the beginning. Trust me a minute. I can show you the ticket. If you want it, then go get it. Take a swing, yeah, hit it. That's right, don't forget it.
ได้เท่าไหร่
Never quit, spitting fire for a living.
ได้ไข่มาหนึ่งฟอง โอ้ อะไรวะ ลุง ลุงเริ่มเบี้ยวแล้วนะ ลุงเริ่มเบี้ยวแล้วนะลุง แบบ แย่ว่ะ ไอที่นี่นี่ใกล้ละ ทีเล็กก็ใกล้ห้าสิบละ แต่ไม่ยังไม่ยัดหรอก สามเขาชนมะม่วง นี่ดีนี่นี่โอ้โห มึงชนมะม่วงไม่หยุดเลย
Coming at me all angles. Ever since they heard my music, wanna tangle. I could feel them try to grab me by the ankles. I can hear them all start to
เนี่ยเลยบอกว่าแม่ง เอ เอฟ เค ไม่ได้แล้ว
But it's not
เดี๋ยวแม่งติดสถานะเยอะเกิน
No, it's all about me just doing my thing, yo.
สูตรนี้คือเลยไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่
Do it, I won't change, no. I feel blessed, I could do
แต่มันมันไม่ทำไม่ทำแล้วมันจะไม่มีอะไรทำแล้ว
Pop a couple shots and now I'm fucked up in the bathroom. Got 'em going off and now they listen like a classroom. Gotta top 'em off because I told 'em all they have to. Always popping off the whole squad, gotta pass through. Gotta keep your head high through the hate, yo. Gotta make a better life through the pain, yo.
คือมะม่วงมันปลูกหลายต้นกันติดอะ
Thing, yo. Don't let anybody ever try to change ya. I feel blessed.
จริงๆ ถ้าถ้าทำสูตรนี้นะ เราจะปลูก moon melon กับ mango ไอ้นี่ทำไมก็ไม่รู้นะ แต่จริงๆมันมันแค่ว่าพี่ปลูกเพราะว่ามันผลผลิตมันเยอะดีเฉย
Blessed.
แล้วมันก็ไม่รกฟาร์มด้วย
Coming at me all angles. Ever since they heard my music, wanna tangle. I could feel them try to grab me by the ankles. I can hear
เฮ้ยบ้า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 โอกาสติดรัวๆอ่ะหยุดละ
No, it's all about me just doing my thing, yo. Cause I'm loving what I do and I won't change, no. I feel blessed, I could do this every day, yo.
ไป ลง stream เลยดีกว่า ง่วงแล้วเนี่ย หรือไม่ก็ไปหาอะไรทำก่อน เดี๋ยวพี่ไปละเดี๋ยวพี่ไปละ เจอกันนะเด็กๆ เจอกันเจอกัน เดี๋ยวขออนุญาตไปก่อน บ๊ายบายบ๊ายบาย อย่าลืมไปปั๊มไข่เยอะๆกันด้วย ไปละไปละ เจอกันครับ